ารที่สมวัยหรือเปล่านะคะ เด็กจะมีพัฒนาการที่สมวัยหรือเปล่า ก็ จะชั่งกันทุกๆการที่สมวัยหรือเปล่านะคะ เด็กจะมีพัฒนาการที่สมวัยหรือเปล่า ก็ จะชั่งกันทุกๆเสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะ ตรงเสาใช้ให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ก็วัดส่วนสูงให้เด็กนะคะอสมก็จัดการวัดส่วนสูงไปนะคะ เด็กศูนย์ถึงห้าปีก็อยู่ในช่วง การดูแล นี่คือที่วัดส่วนสูงในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็เป็นทางโรงพยาบาล หรือสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตอนนี้ก็วัดส่วนสูงให้เด็กนะคะอสมก็จัดการวัดส่วนสูงไปนะคะ เด็กศูนย์ถึงห้าปีก็อยู่ในช่วง การดูแล เด็กในชุมชนนะคะ ตอนนี้ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพฟันนะคะของเด็กน้อยนะคะในหมู่บ้าน ตอนนี้ก็วัดส่วนสูงให้เด็กนะคะอสมก็จัดการวัดส่วนสูงไปนะคะ เด็กศูนย์ถึงห้าปีก็อยู่ในช่วง การดูแลสูงนะคะ เพื่อที่จะส่งรายงานสาธารณสุขหรือโรงพยาบาล ในชุมชนนะคะ ว่าเด็กมีพัฒนาการถึงห้าปีในปีนี้ เมื่อปีกายนะมีเยอะนะคะ ปีนี้ก็จะไม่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 หลายคนเท่าไหร่ นะคะ ก็เลยนำเอาบรรยากาศเสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะ ตรงเสาใช้ให้เป็นประโยชน์เสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะ ตรงเสาใช้ให้เป็นประโยชน์เดือนนะคะ เดือนหนึ่งก็จะชั่งอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนหนึ่งเนาะก็จะชั่งกันอยู่ครั้งหนึ่ง นะคะ เพื่อที่จะรายงานส่งถ้าสามขวบก็จะเป็น ส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อ่าก็หน้าที่ของอสมก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วน เด็กในชุมชนนะคะ ตอนนี้ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพฟันนะคะของเด็กน้อยนะคะ ในหมู่บ้านในชุมชนนะคะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมาวัดส่วนสูงกันนะคะ ส่วนสูงก็อยู่ตรงเสานี้นะคะ เสามาตรฐาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการที่สมวัยหรือเปล่านะคะ เด็กจะมีพัฒนาการที่สมวัยหรือเปล่า ก็ จะชั่งกันทุกๆเสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะ ตรงเสาใช้ให้เป็นประโยชน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการนะคะ ศูนย์ถึงห้าปีดูแลของผู้ปกครองแล้วก็ ถ้าสามขวบก็จะเป็น ส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อ่าก็หน้าที่ของอสมก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วน เด็กในชุมชนนะคะตอนนี้ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพฟันนะคะของเด็กน้อยนะคะในหมู่บ้านนะคะ ศูนย์ถึงห้าปีดูแลของผู้ปกครองแล้วก็ ค่ะทุกคน นะคะ ประจำเขตนะคะ ส่วนหมู่บ้านของเราก็อยู่ในเขตของโรงพยาบาลนะคะเราชั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็ส่ง ตอนนี้ก็วัดส่วนสูงให้เด็กนะคะอสมก็จัดการวัดส่วนสูงไปนะคะเด็กศูนย์ถึงห้าปีก็อยู่ในช่วงการดูแลนะคะ ศูนย์ถึงห้าปีดูแลของผู้ปกครองแล้วก็ ในชุมชนนะคะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมาวัดส่วนสูงกันนะคะ ส่วนสูงก็อยู่ตรงเสานี้นะคะ เสามาตรฐาน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการชั่งน้ำหนักนะคะวัดส่วนสูง ตรวจฟันนะคะของเด็กอายุศูนย์ถึงห้าปีนะคะถ้าสามขวบก็จะเป็น ส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อ่าก็หน้าที่ของอสมก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วนชั่งน้ำหนักนะคะ ส่วนสูงก็จะมี การ พิมพ์ใส่เสาเอาไว้นะคะพิมพ์ใส่เสาเอาไว้เนาะ นะคะ เด็กในชุมชนนะคะตอนนี้ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพฟันนะคะของเด็กน้อยนะคะในหมู่บ้าน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการสูงนะคะ เพื่อที่จะส่งรายงานสาธารณสุขหรือโรงพยาบาล ในชุมชนนะคะ ว่าเด็กมีพัฒนาการค่ะ ประจำเขตนะคะ ส่วนหมู่บ้านของเราก็อยู่ในเขตของโรงพยาบาลนะคะเราชั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็ส่ง ถ้าสามขวบก็จะเป็น ส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อ่าก็หน้าที่ของอสมก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วนนะคะ ประจำเขตนะคะ ส่วนหมู่บ้านของเราก็อยู่ในเขตของโรงพยาบาลนะคะเราชั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็ส่งให้กับสาโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเด็กในชุมชนก็มีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เด็กในชุมชนนะคะตอนนี้ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพฟันนะคะของเด็กน้อยนะคะในหมู่บ้าน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการถึงห้าปีในปีนี้ เมื่อปีกายนะมีเยอะนะคะปีนี้ก็จะไม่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 หลายคนเท่าไหร่ นะคะ ก็เลยนำเอาบรรยากาศถ้าสามขวบก็จะเป็นส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อ่าก็หน้าที่ของอสมก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วนเสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะตรงเสาใช้ให้เป็นประโยชน์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการน้ำหนักนะคะส่วนสูงก็จะมี การ พิมพ์ใส่เสาเอาไว้นะคะพิมพ์ใส่เสาเอาไว้เนาะ นะคะน้ำหนักนะคะส่วนสูงก็จะมี การ พิมพ์ใส่เสาเอาไว้นะคะพิมพ์ใส่เสาเอาไว้เนาะ นะคะถ้าสามขวบก็จะเป็น ส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อ่าก็หน้าที่ของอสมก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วน นี่คือที่วัดส่วนสูงในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็เป็นเสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะตรงเสา ใช้ให้เป็นประโยชน์โรงพยาบาล หรือสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน นี่คือที่วัดส่วนสูงในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็เป็นน้ำหนักนะคะ ส่วนสูงก็จะมี การ พิมพ์ใส่เสาเอาไว้นะคะพิมพ์ใส่เสาเอาไว้เนาะ นะคะการที่สมวัยหรือเปล่านะคะเด็กจะมีพัฒนาการที่สมวัยหรือเปล่า ก็ จะชั่งกันทุกๆอันในชุมชนนะคะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมาวัดส่วนสูงกันนะคะ ส่วนสูงก็อยู่ตรงเสานี้นะคะ เสามาตรฐานอันในชุมชนนะคะ ชั่งน้ำหนักแล้วก็จะมาวัดส่วนสูงกันนะคะ ส่วนสูงก็อยู่ตรงเสานี้นะคะ เสามาตรฐานแค่นะคะ ศูนย์ถึงห้าปีดูแลของผู้ปกครองแล้วก็ เสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะตรงเสาใช้ให้เป็นประโยชน์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้อสมทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้อสม มาทำการให้กับสาโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเด็กในชุมชนก็มีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสุดถ้าสามขวบก็จะเป็น ส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อ่าก็หน้าที่ของอสมก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วน นี่คือที่วัดส่วนสูงในหมู่บ้านของเรานะคะ ก็เป็นนะคะ ประจำเขตนะคะ ส่วนหมู่บ้านของเราก็อยู่ในเขตของโรงพยาบาลนะคะเราชั่งเสร็จแล้วนะคะเราก็ส่งเสานะคะที่ ทำเครื่อง ที่วัดเอาไว้นะคะขีด ขีดความสูงเอาไว้นะคะตรงเสาใช้ให้เป็น